ไปหาหลับหานอน
ยัง
เท่าไหร่ได้ ของเจ้าเท่าไหร่นะ
52
ปาด
52
เอา
ไม่ได้บอกเลยไหวอยู่
แอ ไปกลับบ้าน
ไหวอยู่
หาหลับหานอน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลนะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้องมื้อนี้กับวันศุกร์นะครับผมโอ้ย อาทิตย์นี้เลิกงานดึกซุมื้อเลยพี่น้องเลิกงานเมื่อวันจันทร์ท่านเลิกทุ่ม 45วันอังคารเลิก3 ทุ่มวันพุธเลิก4 ทุ่มพฤหัสเลิก4 ทุ่มมื้อนี้วันศุกร์เลิก3 ทุ่มนะครับผม เมื่อยแอแล่เลยครับอาทิตย์นี้มื้อเฮ็ดโออีกพี่น้องโอ้ เสียดายเงินเนาะพี่น้องเนาะ งานมีโอจังซี่แต่ว่าเลทเงินบ่เป็นใจครับผมนี่แหละเพิ่นว่าบุญมีแต่กำบังครับผมพี่น้อง <laughs> งานก็กำลังสิมีโอแต่ว่าเลทเงินก็ลงเอาลงเอาครับเพราะเลทเงินแพงกันจังตอนมาใหม่ๆก็สิดีอยู่นะครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้มาทีแรกนะครับผมแสนเยนแลกได้อยู่ประมาณ 29,000 ครับโดยนี่แสนเยนแลกได้อยู่ 23,000 พี่น้อง <laughs> ลอยเลยนะครับผมเสียดายเงินนี่ดอกครับผมยามมีโอจังซี่แล้วนะครับผมพี่น้องแต่กี้ก็บ่มีโอเด้โรงงานผมก็เลย มันไอ้สิสลับกันพี่น้องโอหลาย6 เดือนโอน้อย6 เดือนของผมมาปีนึงนะครับผมขอซีเฉลี่ยให้แบบนี้นะครับ
โอ้ไหลเก้าละครับพี่นะ
<laughs> นะครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานตื่นเบิดห้ามึงตกใจ โอ้เมื่อย แต่ไรวุฒินะ เมื่อยดี จะได้ดมยาพี่น้อง <laughs> เลิกงานดึกเนาะซ้อที่ได้หลับซ้อที่ได้นอนซ้อที่นั่นอยู่นอนกินอีกโอ้ มื้อนี้อยากกินอีหยังเผ็ดๆพี่น้องสิตำอีหยังแซ่บๆก่อนมื้อน่ะตำข้าวปุ้นซุพี่น้องเบิ่งแซ่บๆนะครับผม <laughs> เว้าเรื่องโอกันนะครับผมเรื่องโอนี่โรงงานผมมันจะแบ่งเป็นเครื่องต่อเครื่องเด้ โอหลายนะ6 เดือนโอน้อย6 เดือนนะครับผมพี่น้องถ้ามีงานปกติจังซี่นะแต่ว่าก่อนหน้านี้ว่างโควิดมานะพี่น้องได้โอบ่พอ40เทื่อดอกนะครับผม30 20 40ประมาณนี้แหละ นะครับผม มันเพิ่งจะมีโอมาปีนี้แหละพี่น้องเนี่ย สถานการณ์เริ่มมากลับมาปกติแล้วแต่ว่าบริษัทก็บ่อยากปล่อยให้เฮ็ดหลายนะครับผมเพราะว่า คันถ้าโอเกิน60ชั่วโมงแล้วบริษัทที่ได้จ่ายค่าแรงเพิ่มอีก 50% นะครับผมพี่น้อง ถ้าที่ล่ามมาแล้วเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับผมเขาก็เลยสิบังคับให้ไม่ให้โอบ่เกิน60ชั่วโมงอย่างประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง ตะกี้ผมว่าอย่างก่อนตะกี้ผมเว้าสู่พี่น้องฟังนะ คันถ้าเฮ็ดโอเกิน60ชั่วโมงแล้วบริษัทจะถูกปรับอีหยังนะบ่แม่นนะครับผมอันนี้ล่ามมาแปลให้ฟังดีๆแล้วบัดนี้เขาว่าถ้าเฮ็ดโอเกิน60ชั่วโมงอ่ะ บริษัทจะได้จ่ายค่าโอที่ว่าชั่วโมงที่มันเกิน60ไปนะพี่น้องเพิ่มอีก50% นะครับผม วันนี้เขาบริษัทก็เลยบังคับให้โอมันน้อยบ่ให้เกิน60ชั่วโมงมันก็จะได้จ่ายปกติแต่ถ้ามันเกิน60ชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็จะได้ เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับผมตะกี้ก็บอกกับหัวหน้าซื้อพี่น้องก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่เนาะเคยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละนะครับผมวันนี้ก็เลยมาแก้ข่าว บ้านแล้วเด้ครับผมนี่ โอ้มิดหมดแล้ว ส่วนมากอีกแผนกนึงเขาเจ้าก็เลิกทุ่ม45เนาะ ของผมนี่เลิก3 ทุ่มมื้อนี้เมื่อวานนี้4 ทุ่ม เมื่อก่อนนี่ก็4 ทุ่ม เมื่อวันอังคารก็3 ทุ่ม เมื่อวันจันทร์ก็เลิกไอ้ ทุ่ม45ครับผม โอ้ดีแต่แน่ว่าม่องเฮ็ดงานกับม่องไอ้พักบ่ไกลพี่น้อง มันอยู่ใกล้มันสะดวกสบายดี ไปไปมามาสินะครับผม เฮ้ย ปั๊บล็อกเหียนพร้อมดิบ่ล็อกบ่ได้ ถ้าเขามาลักอุปกรณ์ในการถ่ายคลิปผมพี่น้องโอ้สวยดิ หาเงินซอสิได้นะซุมื้อนี้แฮงเลขเงินแฮงถึกนะครับผมพี่น้อง ได้เงินเดือนหลายก็ซ้ำได้เงินเดือนน้อยคือเก่าดิซุมื้อนี้นะบ่คือแต่กี้ดิช่วงไม้ไม่ก็ยังพอว่าโอ้เงินเดือนออกเราห้าวส่งเงินว่าซั่นนะครับผม เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยเงินเดือนออกครับผมสิส่งเงินก็สิได้เงินพี่น้อง โอ้เงินไหลนะครับ ไปพี่น้องถ้าเบิ่งบรรยากาศในการเฮ็ดอยู่ในกินนำกันนะครับมื้อนี้ผมสิเสนอเมนูแซ่บๆดอกเว้ย สิไอ้ทอดตีนไก่กันพี่น้องบ่ฟ้าวดอกมื้อที่งานวันเสาร์มันชิวๆนะครับผม งานวันเสาร์หัวหน้าอีหยังมันบ่ค่อยหลายพี่น้องก็มีแต่หัวหน้าแผนกเจ้าของซื่อ ผมสิทอดตีนไก่แล้วก็สิ ตำขนมเส้นแซ่บๆครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับ โอ้เก็บผักผมก็มาครับผมพี่น้องนี่ ไอ้ผักหอมปีกับบักเขเล่นเลิฟพี่น้องบักเขเล่นเลิฟ หอมปีบ่ได้เลิฟด้วยครับผมแต่บักเขเล่นไปเลิฟมาพี่น้อง <laughs> เลิฟแค่ข้างของใกล้กันนี่แหละครับผมบ่ใกล้บ่ไกลดอกเนาะอย่าปากแหงเพิ่นสิได้ยิน <laughs> ไปเลิฟบักเขียเล่นไอ้ล่างมาครับผมพี่น้อง ซีมากครับผมไปเลิฟบักเขียเล่นมาอันนี้ฮันปลูกเอานะผักหอมเปรย์นะครับผมนี่ เดี๋ยวเรารอนเส้นขนมเส้นสุกก่อนนะครับผมตอนนี้ต้มไอ้เส้นขนมเส้นอยู่พี่น้องนี่ สัวแซ่บๆเห็นไหม วันน้ำลายแตกครับผมแต่ผมสิทอดนั่นอยู่ ผมสิทอดไอ้นี่กินกลับอยู่ทอดไอ้ตีนไก่พี่น้องนี่ ลืมเอาออกมาละลายไว้ครับผมนี่นี่ไหม จะมาคิดบ่พอหรอวะบ่เปียแล้วครับผมนี่เดี๋ยวสิทอดจาก4-5อันเนาะพอได้เหี่ยนพี่น้องนี่ นี่ครับผมทอดซุปแป้งเล็กน้อยนี่ครับผม นี่ครับผม เฮ็ดแซ่บๆดูเฮ็ดงานใหม่เมื่อยเนาะพี่น้องโอ้ กินเอียงเนาะเผ็ดๆเนี่ยคือที่ซ่วงวะ กินกับข้าวกับแซ่บกินกับเบียร์กับเหล้าโอ้น้ำมนต์พระราชากับเข้ากันปะเนี้ย เรียกว่าสิปิ้งพี่น้องปิ้งแล้วมันกิน ผมบ่ค่อยมักปานใดวะแต่ทอดมันก็บ่ค่อยกินเมนูทอดดิ ทอดนี่บ่อีหลีก็บ่ค่อยเห็นดิพี่น้องโดนๆสิเฮ็ดกินเที่ยนะบ่ค่อยมักปานใดเมนูทอด นี่ครับผม ปั๊บ ปั๊บหมักไก่ซะก่อนครับผม หมักไก่แล้วค่อยไปปรุงแป้งพี่น้อง กระเทียม บัดที่นี่ก็สิหมักหม้ออักหมักสะก่อน ปั๊บซอสฝาเขียวครับ น้ำตาลครับ แล้วก็ผงนัวครับ แล้วก็รสดีครับ ปาดกันนะ ครับผมพี่น้อง แต่ก็แซ่บแซ่บครับ แดดกล้องเบิดครับผมเนี่ยก็เลยเอานี่ขึ้นไว้ก่อนพี่น้องอันนี้แป้งนะครับผมนะทอดแป้งกินนี่คือ โอ้นัวพี่น้อง แซ่บอยู่ครับผม นี่ครับ สุกรินะครับผมนะ นี่ครับผมพี่น้องทอดตีนไก่ วันนี้ก็ที่ยาตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องนะตำขนมเส้นครับผม เดี๋ยวที่ตำขนมเส้นสะก้อนนะครับผมบัตรที่นี่พี่น้อง กรอบตีแล้วพี่น้องต้นเผ็ดๆจากน้อยเนาะ ตำความพี่น้องเดือดแล้ว3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มแล้วนะครับผม เอาพริก บักพริกแล้วก็กระเทียม น้ำตาล หลายพดปะ ได้ดอกนะครับผม ผงนัว นี่ใส่หลายแซ่บหลายครับ อู้เผ็ด น้ำมะนาว ส้มๆเผ็ดๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำปลาแดกครับผม นี่ ปลาแดกปลายายเหรียญ อันนี้บักเขียนเล่นเลิฟด้วยพี่น้องด้วยนะ ไม่ได้ซื้อนะครับผมไปเลิฟเอา เลิฟของคนไทยนำกันนี่แหละครับผมว่าแม่นของคนญี่ปุ่นหรอกครับบ่กล้าเอาดอกของญี่ปุ่นนะพี่น้อง เลิฟบักเขียนเล่นไอ้ลังนะครับผมเนี่ย ไปเลิฟ2เที่ยแล้ว เที่ยแรกไปเลิฟผักกะเพรานะครับผม <laughs> วันนี้ก็เลยเป็นเลิฟบักเขียนเล่นนะครับพี่น้อง โอ้มีดก็ดีเนาะ ใส่หลายตัวสดกินไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เข้าดีมีดนี่อันมันสวดใส่มือเจ้าของนะครับ โอ้ผมเผ็ดอันทอดไก่พี่น้อง หอมขนาดครับผม ใช่แล้วครับผมบรรยากาศในมื้อแลงเนาะหลังเลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย เอ้ย สุดยอดครับ ขนมเส้นเราใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ สวาขนมเส้นพี่น้อง พร้อม ว่ะ ตอนนี้ก็ใส่หอมเปรย์ลงไปครับผมประเทศนะ คันตำนะประเภทใส่ตำนะพี่น้องหอมเปรย์จะขาดครับผมคันใส่หอมเปรย์เนาะย่างแซ่บหอมดีขนาดครับผม นี่ครับ ปั๊บนี่ โอ้เผ็ด แซ่บบ่แซ่บบ่รู้แล้วครับผมมึงแต่สีสันโลดครับพี่น้องเอ้ย ว่ะ เอาให้เบิ่งใกล้ๆครับผมพุ่น โอ้โห ยั่วๆเลยครับผมพี่น้อง โอ้มาครับผมพี่น้อง หิวข้าวแห้งแล้วครับผมนี่ อืดว่ะคุณครับผมสัวขนมเส้นพี่น้อง ทอดไอ้ซุปเปอร์ตีนไก่เนาะคุณ ป้าดว่ะ ตำโดนหลายพี่น้องจนเละจนเป็นอ้อรั่ว โอ้ยเบิ่งเลยครับผมนะ เสียบๆนำกันครับผมหลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดว่าได้กินข้าวแลงแท้ครับผมมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันครับผมพี่น้องบ่มีผักกับครับผมนี่บ่ต้องอีหยังให้มันยุ่งยากพี่น้องเอาง่ายๆสไตล์บ้านเฮาล่ะผักแพรวกับสะระแหน่ครับผมกินกับตำขนมเส้น <laughs> มื้อนี้ก็เลิกงานดึกพี่น้องเลิกงาน 3 ทุ่มเนาะ โอ้น้ำลายแตกครับผม <laughs> อาทิตย์นี้เลิกงานดึกซื้อมือเลยครับผมพี่น้อง ว่ะ ทอดซุปเปอร์ตีนไก่ครับผม จับพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของ ลิขสิทธิ์คำว่าพี่น้องเลยครับผม <laughs> คราวนี้ใส่คำอื่นมันก็บ่คือนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่แหละมันคือแล้วมาเป็นที่เป็นน้องกันครับผม <laughs> ผักแพรวงามมาว่าพี่น้องลาบเป็ดคือคักว่าผมว่า ครับผมทอดซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้ คิดฮอดบ้านเด้เนาะ มันชิมไหมมันจะคักวะพี่น้อง ว่ะ ใส่กระดูก เลิกงานดึกเบิดอาทิตย์เลยครับผม เมื่อวันจันทร์ได้เลิกทุ่ม45มื้อเดียวพี่น้อง บางครั้ง3 ทุ่ม4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มก็เลยโอ้ อยากกินอีหยังเผ็ดๆแทนดอกวะ ก็ที่สว่างใช่ไหมพี่น้อง ว่า เพื่อนบ้านเขาก็แวะซื้อตำปลาตำปูปลาร้าแล้วนะพี่น้อง30 บาท50 บาทประมาณนี้แหละมั้ง อยู่ไทยก็เลยนะครับผม แซ่บ พอได้แก้อยู่ก็อย่างกินก็ได้ครับผมเคียงบกครบกันที่แหละพี่น้อง ตามก็ยื้อครับผม มันก็พอได้แก้อยู่ให้มันคือบ้านเฮาอีหลีมันก็บ่คือล่ะนะครับผม มันมีข้าวเนาะไม่ได้หุงข้าวไว้ครับผม ยังแซ่บ ว่ะ โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดบักคักครับผม เบิ้งแก้วกินน้ำก็เป็นบ้างรันครับผม ให้ก็บ้างรันแต่ ใส่ปลาไหลไว้ดิพี่น้อง ไปกินน้ำมนต์พระราชาน้ำมูนี่มูเครียดให้ผู้เล่นนะครับผม ของมูป่องเดียวเจ้าของดินใส่3ป่องก็ว่าเต็มเลยนะครับ ก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานเนาะ ก็จะเป็นคลิปสไตล์จังซี่แหละครับผมสไตล์ การใช้ชีวิตเนาะผมพี่น้องตาม คอนเซปต์ตามคอนเทนต์ ในช่องผมนั่นแหละนะครับผม ก็จะมีแวกแนวไปแน่บางคลิปก็ที่ไปหาเที่ยวหาคว้าไปนั่นแหละครับผม โอ้เผ็ด น้ำตาแตกพี่น้อง ป้าผมยำกับเจ้าซุ่มกับเจ้ากินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปกินเนี่ยป้าดสุดยอดอีหลีดิ บางคนกินเผ็ดๆนะป้าดว่ะ แต่สำนีผมก็ทิศนั่นละพุ่นนะผมหูแดงหูดับปุรถพี่น้อง แห้งเผ็ดก็แห้งกินเด้ให้ได้ที่เผ็ดเอาเผ็ดเอาที่เสากินเนาะผมก็เงิดอยู่ นี่น้ำแก้เผ็ดอ่ะ อืม อือหือ อืมฮะ อืม อืมบีบตาพี่น้องทำซะละ อืมว่ะ พี่น้องเบิ่งรวดโรงงานผมอะ ว่ามันเป็นยังไงอะเบิ่งสูตรที่งานของคุณอะเปลี่ยนปื้อๆอยู่พี่น้องดำปื้อๆอยู่ ถึงคาดครับผมพุ่นน่ะ แขนขามื้อน่ะพี่น้องเบิ่งดำจนเลี่ยมครับผม สกปรกบ่พี่น้องวะ สูตรเฮ็ดงานนี่นะครับผม สูตรเฮ็ดงานบ่ได้เปลี่ยนอยู่พี่น้องแลนต่ำเข้ากันเลยนะครับผม ปกติวันศุกร์นี่ต้องแก้หน้ามนต์คลาสาเลยพี่น้อง มื้อเฮ็ดงานนะครับผมฮ้อนโพดพี่น้องเมาข้างไปนะอู้คือบ่ได้เลยครับผมตายแท้ โอ้เห็นครับอีเละ เอาครับผมพี่น้องกับคลิปประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปบรรยากาศไอ หลังเลิกงานนะครับผมก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม เมื่อนี้ก็เลิกงาน 3 ทุ่มพี่น้องตอนนี้ 4 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะครับผมพี่น้อง ยังบ่ได้เมียนของอยู่พุ่นเต็มสะเต็มขวาอยู่ <laughs> ยังบ่ได้อาบน้ำอาบทาอยู่นะครับผมอู้เผ็ดพี่น้องบ่ไหวนะครับผมเอ้ากะสิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เลยนะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานกับเฮ็ดเนาะอยู่เนาะกินสู้พี่สู้น้องได้เบิ่งนำกันอีกคือเก่านะครับผมวันนี้ก็ได้เมนูตำขนมเส้นแล้วก็ ทอดซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บๆนะครับผมพี่น้องแซ่บอีหลีถึงเผ็ดพี่น้องน้ำหูน้ำตาแตกเลยนะครับผม นี่แหละนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมสำหรับที่ผู้ใดกำลังสิมาเฮ็ดงานที่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องเบิ่งไว้ศึกษาไว้พอได้เป็นแนวทางยามเจ้าของสิมามันก็สิ บ่ได้กดดันเจ้าของในการใช้ชีวิตในการมาอยู่บ้านเมืองเขารับรองว่าบ่คือบ้านเฮาดอกนะครับผมแตกต่างกับบ้านเฮาหลายอยู่นะครับผมตามที่ผมถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งหั่นละนะครับผมเอาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมพี่น้องขอฝากผลิตภัณฑ์ผมนำในเด้อครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมแบบแคบหมูก็มีนะครับผมพี่น้องทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเมียนซิงแม่นของอาบน้ำนอนก่อนมื้ออื่นสู่งานต่อเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมที่มาถ่ายคลิปเป็นคลิปอันนั้นให้เบิ่งอีกเป็นคลิปก่อนไปเฮ็ดงานเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีสู้ผู้สู้คนนะครับผมสวัสดีครับ